นะครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าครับผม ก๋วยเตี๋ยวหมูครับผม กระดูกหมูพุ่น เปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย พุ่น เห็นบ่หัวน้อยๆ ใส่หัวนี่นำครับ ใบเตยเฮา ใส่ใบหนึ่งครับ อยู่ในต้น <laughs> มันเหลือสามใบก็เลยเอามาใส่ใบหนึ่ง เคียงหอมเคียงอันนี้ครับ ผมเปื่อยมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ละถ้วยผู้ละจานครับ ก๋วยเตี๋ยวหอมๆครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นตับหมู เอ้ย ตับงัวครับผม นี่เป็นหมูครับ หมูลวกนะครับ ตัวนี้เป็นทอดกากนะครับ ผู้ละถ้วยผู้ละจานครับผม นะครับ ซีอิ๊วดำครับผม เติมความหอมครับ ใส่บ่นี่
ใส่หน่อยๆๆ พอ พอ พอ
ความหอมในซีอิ๊วดำกับกระเทียมเจียวครับ คนเส้นก่อนพี่น้อง
ไป ตับ ตับ
หลังเลิกงานคือเก่าแล้วครับ ทำความสะอาด ตู้ปลากำลังแล้ว ต้มไว้จนเปื่อย หมูลวก หมูปลาเฮาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาสามตัว
ไหนไปไหน
นึ่งปลาสามตัวครับ ใส่ถั่วเลย ตบด้วยพริกไทย รสชาติมักออกหวานจักหน่อยครับ หวานๆ เปรี้ยวๆ ความเผ็ดพอดี น้ำส้มสายชู มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ยอดอันนี้เข้าไปหอมๆ ครับ นี่ ไปเลย ตักน้ำเลยครับ ลูกชิ้นใส่ลงไปเลย มักจักลูกก็ใส่ไปครับเฮ็ดเอง กระดูกหมูเปื่อยๆพี่น้องเอ้ย น้ำซุปหอมๆครับ ส้มด่วนเราก็ยังอยู่คือเก่า ไปครับ พร้อมเสิร์ฟเนาะตกละ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับโอ้ยส้มเดี๋ยวซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยจากว่างๆครับ เฮ็ดส้มด่วนเนาะ ปลาดุกก็เหลือ2ตัวครับอยู่ใน <laughs> อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบางเที่ยงก็กินไปแล้ว นะครับมาครับแซ่บๆด้วยกันครับผมแจ่วแมงดาครับข้าวเหนียวร้อนๆกินอยู่3คนพี่น้องมันสิหมดจั่งใดกิน <laughs> เฮ็ดอันใหม่ไปเรื่อยครับ ทางนี้ก็กำลังเปลี่ยนน้ำให้ครับผม มังกร
ขนม
พุ่นกุชชี่ก็อยู่ทางพุ่นพี่น้องพุ่นนอนอยู่พุ่นนอนอยู่โซฟาครับ
แล้วเส้นมันจะอืดก่อน เส้น
หอมๆเลยครับก๋วยเตี๋ยว โอ้เส้นอืดละบาดทั้งข้าวเหนียวทั้ง
เส้นอืด ป้าหลังเรา
I like a shingle.
จานว่าน้อยๆมันบ่น้อยอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยมาครับคนละถ้วยคนละ จานครับ
เอามาแล้ว
เนาะเตือนละบาดกุชชี่
มากินข้าวแล้ว ค่ะ กินตับปวดถ้วยมันใหญ่เลย
สุดยอดครับมาครับแซ่บๆนะครับผม แซ่บๆนี่กัน
ลูกกินแล้ว
บ่ทันได้อาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยสูดใส่ข้างในเฮ็ดงานครับ
ถ้าปีไม่อาบน้ำนี่แหละ
อร่อยไหมเจโน่
ไปจานหน่อยมาใส่เอามา
พี่น้องอาบเมื่อวาน
ไปเอาจานเล็กมาใส่ปลาดุกดีกว่าถ้าจะกินอ่ะ
ใส่แจ่วนะ
เนี่ยที่นั่นจะกินอันนี้แม่กินอันนี้
กินให้หมด
นี่จะกินอันนี้เนี่ยมันอร่อย
ก็มันทำแล้วก็ต้องกิน
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ มาครับสุดแซ่บ เอามาสองอันจานเล็กก่อนข้างบนหนึ่ง อันเล็กของป้าปีด้วยใช่ไหม อันเล็กไม่มีป่ะ
ไม่มีอันเล็ก
ส้มด่วนกินตอนได้ก็แซ่บตอนนั้นพี่น้อง เจโน่กินข้าวปลาดุก มันจะได้ซื้อมาอีกบ่ปลาดุกเนี่ย
ช็อตเลย
ไม่มีหมดแล้ว
ช้อนมันหมดแล้วบอ
อือฮึ
มันหมดได้ยังไง
ไว้กินก็จะหมดแล้วเนาะ สร้างบ้า
นี่เรากินแค่นิดหนึ่งเมื่อวานเอง
เสียงดัง กุชชี่เขาวิ่งหน้าวิ่งหลังแล้ว
กุชชี่เราไปกินหมด
ซดก๋วยเตี๋ยวด้วย จะสิได้ถิ่มได้บัดเนี้ย เสียดายมัน ไปกินข้าวก็ไม่บอกว่าจะกินข้าว ไม่ได้ทำ
วันเกิดพาทริกกี่โมง
ไม่รู้เขาไม่ได้บอก ไม่เห็นมีคนลง
วันเกิดเขาพรุ่งนี้
เขาไม่ลงในกลุ่มได้หรอ
เขาจะเอาไปมา
สับสนนะครับ
ไม่รู้ละ
ลองมึงเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับสมรวม
แม่หมอไม่ได้เห็นในกลุ่ม
ปรุงคือผมปรุงอ่ะ เราคั่นให้มันได้ครับเนื้อสม
เขาก็ติดไปคอปปี้อีกตัว
วันนี้อากาศไม่ดีไม่ใช่บอ
อือฮึ
มีกันผ้าโยเขาอีกพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้นิ่งๆบนมามาเลย
3 ทุ่ม ต้องเตรียมตัวเลย
ทำไม
ดูข้างนอกให้หมดไง มีอะไรบ้างจะปิว
แม่หมอยังไม่ได้เอาขยะมาเลย
นะ
ไปแล้วสองถุงนะคะ
มันรู้ไหม ที่เทคกับไประเบิด เขาระเบิดอะไรนะ
อ๋อเขาถึงซื้อ
ก็ระเบิดพัดลม
อืม
พัดลมใหญ่ ที่เราไปถ่าย
นอก
ฟ้าผ่าเขาก็เลยระเบิดมันออก
ใน
ราคาเฮ้ยมันใหม่
มันไม่
แล้วฝ่าผ่ามันเหมือนอ่ะ
เมื่อนะ
เหมือนสีร่มแห้ง
ไปว่า
ๆแล้วข่าวเขาก็เขียนใช่ไหม
มันใหม่โดนแล้ว
ใน
อยู่
ใน
มันก็อ่านข่าว พายุมื้อปีใหม่มันว่า
พายุ
มันก็ไหม้ตั้งแต่หน้าร้อนตั้งแต่ก่อนหน้าร้อนพู้นอีก
No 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 no
ยังไปตกปลายังอันนี้อยู่ว่ามันไหม้
no
เฮ็ดแล้วก็ระเบิดถิ่ม
ไหน
เปลืองเงิน
ไม่มันพังแล้วไง
ก็รู้อยู่ก็เก็บไว้ถ่ายรูปถ่ายรูปก็ได้
เขาเฮ็ดมา
แต่เขากลัวมันระเบิดใส่หัวคน
มันเป็นอะไรมันเป็นแนวปั่นไฟบ่
เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้า
อืม
อืม
ก็ว่าอยู่ทำไมกินเราเล่นเกม <laughs> ไฟมากเราก็ดับ
มันระเบิดประมาณกี่โมง 3 โมงครึ่งวะ
มันระเบิด
เขาเริ่มระเบิดตั้งแต่เช้าๆพุ่น
มา
ไหนมันระเบิด ถึง7แล้ว
เริ่มระเบิด11 โมง
11 โมงถึง7
อืม ต้องเพิ่มเมืองบ่
อันที่อันนี้อัน
นักข่าวเขายังเบิดบอกเลย ที่นอนนูอยู่
ตัวแรกมันไหม้โดนแล้ว
เออเขาก็มีไลฟ์สด นั่นมันก็ดูในไลฟ์สด
หาหลักฐานบ่จิหนูเอาเถียงบ่สู้
อืม
มาอ่านดูอ่านให้ฟังเบิ่ง
เขารอแหลกแล้วกัน
มันไหม้ตั้งแต่ มันออกมาเครื่องมันพังไหนหลักฐานอ่านดู
เขาไม่ได้ไลฟ์แล้วมั้ง
นี่ไง ไม่ได้ไลฟ์
เขาปิดไลฟ์แล้ว
เขาถ่ายตอนมันระเบิด
นี้เขายังถ่ายอยู่
เนาะ เฮ้ย เขาปิดเอาไว้พาขี่รถไปดู
รถตำรวจรถอันนี้ไปตั้งแต่9 โมงเต็มอยู่ รถกู้ภัย
ไปเห็นอย่างบ่มีคน
เบิ่งแล้วเข้าไป
ไปเบิ่งซื่อๆโอ้ยคนก็อยู่บ่ไกล
มันมาหลงให้คน
เขาให้อยู่ 400อะไรเมตรเมตรนี่แหละ
รถระเบิด คนน่ะอยู่ทางคือ
อืม
ทางกันยังไกล
ทางเห็นไหมทางเดียวเห็นไหมไม่เห็นบอกเขาถ่ายไปสามแยก สามแยกตรงที่เราเลี้ยวไปตกปลา
อืม
เพิ่งเฮ็ดได้บ่กี่ปีนึงแม่นบ่ มันหลาบปิด
อะไร
ปิด รู้แล้ว
ปิด
นอน
แค่ได้ประมาณ3 ปี
ปีที่สามบ่
อะไร3 ปี
กังหันลมมันนี่แหละ
เสียงกูซี่โกนปะ
เออ
โอ้กูดกูดกูด
ใช่เมื่อวานเนี่ย
นี่
ก็ยังไง ระเบิดด้วยกัน
แล้วก็เครื่องลง
อันนี้ระเบิดเป็น
เมื่อวาน
วันนี้ระเบิดเหม็น ระเบิดกลุ่มแตก ยังไงสั่นอีกแล้วเห็นไหม
อะไร
เนาะไม่รู้สึกแล้วเมื่อกี้
รู้สึกจะภัยมา
มันมาอย่างมันสั่น
อ๋อ
มันพันเบิร์ดหมดแล้วเหมือนเนาะ
ป้าปีสงสัยอยู่ป้าปีว่าจะพูดกับลุงเบี้ยวอยู่ ป้าปีเอียงขางทาง ทำไมตูดป้าปีมันสั่นป้าปีว่าจะว่า
ก็คือแผ่นดินไหวก็คือว่าไหวอันใดเป็นไหวอันใด เอาได้ยินเสียงตุ้มห้างไว้เหรอ ถ้าหมาอยู่ป่าเนี่ยเลยเงี้ยอยู่ แล้วหัว
Gísli กับ Lotta
มันอยู่ฝั่งทางนั้น
Gísli กับ Lotta Guðrún เมื่อเขาอยู่ในกระบาย
อืม
เขาปิดทางก่อน ก่อนเขาจะระเบิดนะ
ปิดไว้
เขาไม่คนผ่านทางก็อยู่ใกล้ คนถ่ายวิดีโอเขาก็ไปถ่ายตรงทางที่เราเลี้ยวไปตกปลา
อัน อืม แต่เขาอยู่ในถนน
อยู่หันจะบ่ซันแห้งเหมือนเนาะ มันจะตกไปเลย
ตกใจมีภัยมานี่โดนตีน กุชี่ อุ้ย
รถสีซันตื่นเลยมาหัน
บ๊อบบี้เด้อ
ที่อยู่บ้านคนเดียวตัว มันขังตัวเองไว้ในห้อง ว่ามันไม่ได้ตะกร้าผ้าอันนี้ประตู มาปิดหน้าต่างนึกว่ามันจะไม่อันนี้มันปิดแนวใดบูประตู สงสัยหมุนไปกินหนา
ต้องเอาแนวยกน้ำหนัก
ก็ว่าปิดหน้าต่างแล้วมันสิบ่ล่มดัน
Nei. Það er mig, ekki þú, þeir eru búin að borða.
ปลาดุกกินตอนได้กระแสบก่อน
ไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไง
ไม่รู้ ไม่ได้อะไรเลย
มันจะไม่ทันมั่งมาต้องไปประชุมจิโน่วันที่11
Yes.
ต้องส่ง
แล้วก็ไปอีก ไปอยู่พรุ่งนี้ก็หยุด
จิน่าจะเกาะเรื่อง
ก็เรื่องอะไรขอมาที่เดิมป้าปีกวาดไม่เห็นเสียเลย จะไปก่อเรื่องอะไร
อย่าฟินเนตกับเชลนั่นเขาเอาอะไรนะอันระเบิดอันเล็กๆนั่น
นั่นกระโปง
โมแมน
เหมือนเมื่อวานเดี๋ยวเราจะนอนมันมองอย่างเรื่องกับบอกจอยไปเผื่อที่
ไม่ใช่เรา จีน่ายังไม่ได้เล่นกับเขาเลยปีใหม่
ห้องลุงเบี้ยวยังไม่ได้จุดเลย
ทำไม
จุดมันสุดท้าย
เมาก่อนไงจุดวันที่7เนาะ
เราก็ไปซื้อที่เหรอ
บ้า พอ
ดูสิ
ซ้ำหนึ่งเท่ากับบอกหลายหนึ่ง
ของเราสะใจก่อนเพื่อนละ
เต็มอยู่
ปังปังปัง
แล้วมันร่วมกับมันสี่หาร่างผมบอก ต้องเอาเนี้ย แว่นดูว่ามากกับไม่จะร่างใหญ่
สามบ้าง
เฮ้ย ไอ้ Hættu með nafn gefur svona aftur.
ๆมองไฟอีก3 บาท
มังไฟนอน6 4,000
อยู่ไหน4,000บั้งละ5,500
4,000
ขวากนี่4,000
ไม่ใช่อัน9,000อันทอง
ตอนนี้บั้งละ5,500
ไม่บอกห่อไปกินมื้ออื่น อืดก็เลย ห่อไปกินตอนเช้า
กินข้าวก็ไม่บอก
อืมแล้วบ้าทำ
นั่งกิน
เอาไปเอาไป
这个就no
กินเนื้อสองห่อไปกิน
อันเกมไม่ใช่
เออมันหนังมันเนาะ เรียกแล้วก็ไปเข้าห้องแล้วก็ปิดประตู
เลือกไปแล้วก็ไม่เอา เอาไปเถอะเอาไปแล้วก็บอกอ้าว
จับเลยเป็นไงมึงเบิร์ดเลยมา ต้มตับก็แค่หลอดเบิร์ดทั้งแค่หลอดทั้งตับ กินข้าววันกินเหมือนละเทือพ่อ แล้วเราก็กินอาหารเข้าใจไหม อืม
เอาอยู่คือบ่ครับ
อืม
เดี๋ยวของเขาพี่น้อง
เส้นก็คือบ่เบิร์ดเลย
จกรัดบ้าง นี่นะครับอาบน้ำตาผมครับ
อะไร เสียออกกำลังกายเดี๋ยวมือเดียวเขาก็มากิน
เป็นยาวอีกแล้ว
ถังขยะถังดำมันนั่นมาเก็บเราไป
อ๋อ
ก็สองถุงเลยไปใส่ไว้ก่อน
เก็บตอนข่อยปิ้วนี่
มันปลิวสีเขียว
สีดำ
บอก
อันแรก
มันก็ปลิวไปอยู่หลังที่ถ่ายคุณ
ใช่ไหม
อันทางที่ถ่ายที่มันหลง
ทางดำนี่แหละทางแหลกห้ามผุน มันปิ้วมาสิหน้าบาง
ว่า ก็จังจะมัดไว้อยู่
ก็มาดไว้นะก็ย้อนปิ้วก็มา กระดูกอ่อนเปื่อยๆครับ
เสียงแรงมาก โอ้
ไม่ต้องนอนมาหาหน่อย
กินกับกันหน่อย อืม ไม่กล้ามเนี่ยว่าจะอาบน้ำให้ อาบน้ำให้
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนะครับ เอามาเมียนให้มันเหมือนกัน มาครับแซ่บๆเนี่ยปลาดุกก็เหลืออีก เครื่องหนึ่งอีกพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้แซ่บๆเนี่ยกับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าครับ